เก้าศูนย์เจ็ดเก้า ค่ะ เก้าศูนย์เจ็ดเก้า มาวัดไซส์กันนิดนึงนะคะ สำหรับไซส์นะ แปด นิ้วนะคะ ยาว แปด นิ้วค่ะ สูง สี่ นิ้วค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้นะคะจะเป็นพิมพ์ลาย เพอริดอท แบบนี้เลย เปิดมาแล้วนะคะ ด้านในจะเป็นทรงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตเอากระดาษออกนิดนึงนะ นี่ค่ะ ทรงจะเป็นเรียบหรูดูดีดูแพงค่ะ เรียบหรูดูดีดูแพงใครชอบนะคะ งานสไตล์แบบว่าเรียบหรูดูดีนะคะ กับหนังออยเงาแบบนี้นะคะ แนะนำเลยรุ่นนี้ รุ่นนี้เขามีช่องแบบช่องลับด้วยนะลูกค้าช่องตรงเนี้ย ใส่เอ่ออย่างเช่นแบบอาจจะใส่อะไรสำคัญโน้ตอะไรสำคัญสำคัญ ใส่ใบเสร็จหรืออะไรแบบเนี้ย ลูกค้าใส่ตรงช่องนี้ได้ลึกเหมือนกันนะ ตัวนี้ลึกเหมือนกันนะ ความน่าจะประมาณ น่าจะประมาณสี่ห้านิ้วห้านิ้วหรือเปล่าห้านิ้วได้ลูกค้าตัวเนี้ย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีซิปนะคะ ช่องซิปของเรารูดนะ แล้วก็รับเหรียญได้ เหรียญ เหรียญแบบจุๆเลยลูกค้า ใส่เหรียญได้เลยนะคะ หางซิปสวยนะคะ เป็นลาย เพอริดอท นะคะ แล้วก็ด้านนี้จะมีช่องใส่บัตร ใส่บัตรจะมีสอง สองช่องนะลูกค้าช่องนี้ แล้วก็หมุนอีกด้านหนึ่งเห็นไหม ก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งนะคะ คือสามารถใส่บัตรได้จุมากเลยลูกค้า ลูกค้าที่มีบัตรเยอะน้องแนะนำรุ่นนี้ แล้วก็ใส่แบงค์ได้ถึงสองช่องแบบนี้เลยนะคะ ไหนดูช่องใส่บัตรนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อุ้ย หลายใบนะลูกค้า สิบสอง ใบไม่รวมกับเสียบด้านข้างนะคะ นี่เลยงานสวยงานน่ารักนะคะ แล้วก็ด้านในตรงนี้ น้องขออนุญาตนะ ตัวนี้จะเป็นกระดุมแม่เหล็กนะคะ ติดง่าย ตรงนี้ยังมีช่องอาจจะใส่ใบเสร็จ หรือว่าใบแบบคีย์การ์ดอะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน ใครสนใจนะคะ ตัวนี้พิมพ์ เก้าศูนย์เจ็ดเก้า แทนค่ะ เก้าศูนย์เจ็ดเก้า ดำค่ะ และ เก้าศูนย์เจ็ดเก้า ตาลค่ะ ตาลค่ะ ตาลเหรอ สีคล้ายกันมากเลยเนาะ
ตาลช็อกโกแลต
เป็นตาลช็อกโกแลตใช่ไหม